สวัสดีครับ คุณผู้ชม เรามาพบกับช่องนุพระบ้าน เช่นเคยครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอบรรยากาศในการสอนเลี่ยมพระกับลูกศิษย์ครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ติดสอนเลี่ยมพระอยู่ครับผม แล้วก็จะมาดูลักษณะบรรยากาศแล้วก็วิธีการสอนเลี่ยมพระของผมครับผม ตอนนี้พี่เขาก็เป็นไปได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ มาหัดเลี่ยมพระได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับผม เรามาดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้อยู่ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการ การปั่น ปั่นงานใส่มอเตอร์อยู่ครับผม ครับ การปั่นงานก็คือเจียเข้าให้ตามรูปร่างของพระครับผม ให้ ให้มันเข้ารูปร่างพระครับผม อันนี้คือการเลี่ยมพระรูปเหมือนครับ ซึ่งคนนี้เขามีความตั้งใจมากครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปของเขากันดีกว่านะครับ พอ พอเราเจียขึ้นรูปใกล้จะเสร็จแล้วครับเนี่ยครับอ่ะโชว์กล้องนะครับนะครับพอเราเจียขึ้นรูปใกล้จะเสร็จแล้ว เนี่ยขึ้นรูปแบบนี้แล้วเราก็เอาตะไบเสร็จขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ตะไบแต่งให้มันให้มันมนขึ้นมาอีกแล้วก็แต่งหัวแล้วก็เจาะรูครับผมแล้วก็จะเอามาปัดเงาอีกทีนึงครับ พอเสร็จจากขั้นตอน ขั้นตอนปั่นงานเราก็จะมาใช้ตะไบแทงให้มันละเอียดลงกว่าเดิมตะไบขัด ขอบพระขอบอะไรให้มันละเอียดลงไป เนี่ยครับ นะครับ ใช้ตะไบ ขัดงานให้มันละเอียดลงกว่าเดิมจากที่ไป ไปเจียกับมอเตอร์ครับผม ลูกศิษย์บางคนเขาทำงานโรงงานเขาก็จะมาอาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งอย่างเงี้ยครับ มาทีก็ลืมที <laughs> เขาก็เลยจำไม่ค่อยได้ แต่บางคนเขาก็รีบๆมามาหัดเอาแล้วก็เป็นเลยไวขึ้นอะไรเงี้ย
ว่าผมลืมซื้อกระดาษทรายมาว่าจะมาขัด
อืม เรามาชมบรรยากาศกันดีกว่าครับ ในการสอนเลี่ยมพระครับ
เออขายเถอะให้ลูก กำไร อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องซื้อกับข้าวใช่
รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้อากาศ หนาวมากครับผม เริ่มหนาวมากเลยครับ
สิบเจ็ดองศา
ทั่วทุกภาค รู้สึกก็จะหนาว บางจังหวัดก็อุณหภูมิหลักเดียวเลยครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม ขอบมันหนาใช่ไหม จึงจำเป็นต้องใช้อะไรที่ว่ามันปาดปาดเยอะๆคุณต้องหาตะไบที่มันปาดเยอะๆตะไบตัวที่มันปาดเยอะๆอ่าอย่างนั้นอ่าจะกินเนื้อเยอะจะกินเนื้อเยอะ
แน่เลย
เป็นกำลังใจให้สำหรับยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จครับผม แล้วก็ จะช่วยผลักดันยูทูบเบอร์ทุกท่านที่กำลังจะ ประสบความสำเร็จทุกคนครับผม เนี่ยกินกินกินเข้าไปให้มันให้มันเหลือประมาณนี้ ให้ไปเหลือให้มันเหลือขอบข้างให้มันเหลือประมาณประมาณเนี้ย มันจะสวยประมาณเนี้ยลงไปเนี่ยกินเข้าไปให้มันเหลือประมาณเนี้ยมันจะสวยให้มันประมาณเนี้ยทั้งสองฝั่งเนี่ยเนี่ยเหลือประมาณเนี้ยมันจะได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย จากจากนี้มาถึงเนี่ยประมาณเนี่ย กินเนี่ยให้มันใหญ่พวกนี้มันใหญ่อยู่ให้มันเหลือประมาณเนี้ยเอาตัวเอาลักษณะนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็กินเข้าไป อย่าเพิ่งไปทำคอมันทำข้างให้มันขาดก่อน ทำข้างก่อนกินข้างให้มันลงเนี่ยใหญ่เนี่ยใหญ่ใหญ่อยู่ให้มันเหลือแค่เนี้ย
ต้องมาเจียก่อน
เจียก็ได้เจีย
ต่อไปก็ต้องหา
โมเมนต์ว่าคนปุ๊บได้ สี่มือ